สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะ ในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะบรรยากาศตลาดไนท์นะสุรินทร์นะคะ ทุกคน ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์ในวันนี้นะคะบรรยากาศอาหารตลาดอาหารนะคะ ในยามเย็นนะคะ บรรยากาศตลาด ไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะ อาหารตลาดไนท์มีเยอะแยะหลายอย่างเลยนะคะ มีขนมปัง นะคะ ขนมปังหลากหลายนะคะ ในตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะ แล้วเราพาเดินก่อนนะทุกคน ขนมปัง
ถ้าแบตหมดเดี๋ยวยังไม่เปิด
ผลไม้ตลาดไนท์ขายตอนกลางวันอยู่ตลาดใหญ่นะทุกคน มุมทิศตะวันออกนะคะเจ้าของเจ้าเจ้าเดียวกับตลาดสดเทศบาลนะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะทุกคน ผลไม้แพ็คใหญ่เลยส้มโอ แพ็คละเจ็ดสิบนะคะ นี่ ผลไม้ มะกอกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะอยู่ จะอยู่ตลาดใหญ่นะคะ ก็มุมที่ตะวันออกนะคะ ก็จะเห็นอยู่ร้านนะคะทุกคนเนาะอยู่ตลาดนะคะก็มาขายเจ้าเจ้าเดียวกันมาขายที่ตลาดไหน ผลไม้จะจัดเป็นชุดนะคะ อันนี้ร้านร้านพรีเมียมในตลาดไหนนะ อันนี้นะ นี่นะคะ ให้ดูเลยว่าน้องจะจัดเป็นแพ็คก็น่าทานมากเลยนะคะ นี่ ผลไม้นะคะ น่าทานนะคะทุกคน ยั่ว ร้านยำนะคะ ตลาดไนท์นะคะทุกคน โอเคค่ะ เอาขายเลยค่ะ ซื้อแล้วยำนะทุกคน อยู่ตรงจุดนี้นะ ซื้อแล้วยำฟรี นี่ห่อใหญ่ๆเลย นี่นะ ร้านยำนะคะ มียำวุ้นเส้นยำมาม่านะคะ อืม อันนี้ชุดยำนะ ซื้อลูกชิ้นได้เป็นไม้ สั่งกี่ไม้ก็ได้นะคะ แม่ค้ายำให้ฟรีนะคะ ต้องสองไม้ขึ้นไปนะทุกคน <laughs> อ่า ถึงจะให้หน้ายำนะ เอ้ยแก น้องกำลังจะยำอยู่นะ เดี๋ยวเราให้ดูนะ ซื้อแล้วยำให้ฟรี ถ้าเอาวุ้นเส้นเพิ่มอะไรเพิ่มนี่ค่อยสั่งเพิ่มใช่ไหมคะ เพิ่มสิบบาทใช่ไหมคะ อ๋อ เพิ่มสิบ ยำมาม่านี่ขายของเท่าไหร่คะ
มาม่าเพิ่มสิบห้าค่ะ
สิบห้าอ๋อค่ะนี่นะทุกคน น่าทานนะทุกคน นี่ ยั่วน้ำลายกันไปเลย อ้าว เสียดายกล้องนี้มันจับภาพไม่ได้นะคน ไม่ใช่กล้องที่ไลฟ์สดนะ กล้องอันนี้จับภาพไม่ได้ ก็เลยถ่ายได้อย่างเดียว เดี๋ยวแอดมินจะไปตัดเป็นช็อตเอาแล้วกัน นี่นะคะยำนะทุกคน โอ้ยแต่ยางหลายเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ข้าวเสียวยำบัวเลย ขาเพิ่ม นี่ทุกคน โอเค เดี๋ยวจะยำสักหน่อย อันนี้นะคะ
สิบบาทค่ะลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาสิบบาทเหรอคะ อันนี้สิบเหมือนกันเหรอ
ค่ะปลาเก๋าสิบบาทเหมือนกัน
ปลาเก๋าสิบบาท สิบอ่ะ ใส่ให้อาด้วยเดี๋ยวจะยำ อันไหนอีกเนาะอันนี้แล้วก็หมูยอ สิบเหมือนกันใช่ไหม แล้วก็เอาวุ้นเส้นนะคะ อ่ะนะคะสั่งยำเลยหยุดที่ร้านนี้แหละทุกคน ไม่เดินแล้วนะจะเอายำนะคะตลาดไนท์บาซ่า ยำตลาดไนท์นะคะลูกชิ้นนึ่งยำฟรีนะคะ นะคะสั่งได้เลยเอาเลยเนาะ เนี่ยน้องกำลังจะยำให้อยู่นะคะ ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์อยู่ตรงข้างกัน เนี่ยเยื้องหมอนิเรศมานิดนึงนะทุกคน นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เออ หนูไม่ต้องเอา เปรี้ยวมากนะคะ เอาพอดีนะคะ เป็นยำนะคะยำตลาดไหนเดินตลาดไหนกินยำค่ะทุกคน ว้าวนะทุกคนเนาะ อืม อันนี้คือยำวุ้นเส้นนะคะ โอเคค่ะ นะคะ วันนี้ช่องตอรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พามาเดินตลาดไนท์เที่ยวตลาดไนท์บาซ่าแล้วก็มาซื้อยำนะ ยำวุ้น ซื้อลูกชิ้น นึ่งฟรี นะคะ ยำฟรีนะคะลูกชิ้นนึ่งยำฟรีเออ นะคะน้องยำวุ้นเส้น ขายอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ขายที่นี่ที่เดียว
ขายที่นี่ที่เดียวเนาะ อืม
มาดูก่อนนะคะสามห้าสามกองร้อยค่ะ
ที่นี่ที่เดียว นั่นค่ะ ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะทุกคน โอเคค่ะ
ถ้าเก้าสิบเป็นเก้า สิบขวด
แป๊บนึง ค่ะวันนี้ช่องโทรรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พาเดินตลาดไนท์บาซ่า สั่งยำนะทุกคน ลูกชิ้นนึ่ง ยำฟรีนะคะเพิ่ม ถ้าเพิ่มวุ้นเส้นก็สิบบาทนะคะ ก็มาม่าสิบห้าบาท นะ รสชาติยังไงก็สั่งกันได้เลยนะคะ วันนี้ช่องโทรรัศมี LifeStyles แล้วก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะชอบเมนูนี้นะคะทุกคนเนาะ ถ้าหากชอบคลิปของเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณร้านยำด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้รีวิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค ซื้อ